พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งหมูป่ากันเด้อจ้า อ้วนๆ เด้อค่ะ หมูตาใหม่ หมูตาใหม่เด้อค่ะนี่ อ้วนแฮง ลูกหลายโตใหญ่ ลูกจักโตใหญ่นี่
ลูกเก้าตัว มันออกมา 10 ตัว ตัวหนึ่งตาย
เก้าตัว 10 ตัว ตายไปตัวหนึ่งเหลือเก้าพี่น้อง
เออ
มีแต่โตอ้วนๆ เลยจ้ะ กินฮำเป็นอาหารแม่นบ่ใหญ่
เออ
ปูดเบิ่งเด้อค่ะ พุ่นพุ่น อุดมสมบูรณ์เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ติดต่อได้
โอ้
ซื้อลูกมันซ้ำนี่มาตัวละ 1,400 พุ้นใด
บาด ตอนที่ใหญ่ลาวซื้อมานี่ ลาวว่าลูกมันนี่ ลาวซื้อมาตัวละ 1,400 เด้พี่น้อง ซ้ำนี่นี่
แม่กับพ่อมัน
แต่ตอนนี้น่ะ ไผสนใจติดต่อลาวได้เด้อค่ะ
1,000 บาท
ตัวละ 1,000 บาทเด้อลูกมันนี่พี่น้อง ตอนนี้มีอยู่เก้าตัว
เออ เอา
เขาเรียกหมูป่า หมูป่านี่มาจากไสก็ใหญ่
เขาเอามาแต่พู้นแล้ว ทั้งขุขันธ์อยู่ที่แรก
พู้น หมูป่ามาแต่ทั้งขุขันธ์ มาแต่ทั้ง พู้น ลาวซื้อมา 1,400 พู้นพี่น้อง ตา มีแต่โตอ้วนๆ พี่น้อง พู้นแม่เพิ่น แม่เพิ่นจวบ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 อยู่พู้น ข่อยออนซอน ข่อยออนซอนพี่น้อง มีแต่โตอ้วนๆ เลยค่ะ เบิ่งมันแนม จุ๊บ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  ใครสนใจติดต่อได้ ฮึ ตื่นไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
เหลือแต่แม่
นะ อ้าว
อ้าว มาอีกแล้ว
พี่น้องกินบักเกษตร
กินผักกระเสกเป็นอาหาร แต่ว่ากินหัวอาหารเป็นอาหารหลักเนาะใหญ่เนาะ
เออ อาหารหลัก
เราก็เสริมด้วยผักนำแน่จ้ะ
เออ
บ่แม่นกินแต่หัวอาหาร บางเทื่อเฮาก็อยากต้มผักต้มหยังมาให้มันกิน มันก็กินเนาะใหญ่
แม่น
กินเบิดนะ
กิน เอากินได้เบิดเพิ่นนี่บ่เลือก
กินได้เบิดทุกอย่าง เบิ่งแต่โตอ้วนค่ะ
แต่บางทีตาบ่จริงเลยคนมันตาหวาน แม่มัน แม่มันตาหวานดีเลย
แม่ตาหวานดีว่าซั่น ใหญ่ว่า พู้นลูกเพิ่น
มันเลี้ยงลูกใหญ่เร็ว มันคือบ่คือพันธุ์พวกในหนาเล่มเดิม
อุดมสมบูรณ์คัก ไผสนใจก็ติดต่อลาวได้เด้อจ้า นี่
พอมันตัวใหญ่ คอกพวกมันติดไปกัดงัว
หมูนายใหม่
บางทีกัดงัว
ตาใหม่ค่ะ ตาใหม่ บ๊ายบายกันด้วยคลิปหมูนี่แหละเด้อจ้า อยู่บ้านบกเด้อจ้า นี่ บ๊ายบายจ้า